หาอยู่เด็ด
ดีอ่ะ ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบพาวาลี เนื้อที่ผาย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ BoysTheWays รายการ Boy Cooking มาทำโซบะเย็นวันนี้มาดูวัตถุดิบกัน เหมือนจะเท่นะเกะกะเหมือนกันนะ <laughs> วัตถุดิบมันจะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือส่วนของที่ทำน้ำซุปป่ะวะน้ำที่แบบใช้
เออ มันจะเป็นน้ำซุปหรือน้ำจิ้มเออจุ่ม
จุ่มอ่ะจุ่มกับเส้นแล้วกินอ่ะ
อ่า
น้ำแล้วกันนี่คือวัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำทั้งหมดแล้วก็นี่คือเส้นโซบะนะครับเราจะใช้โซบะนะ
อ่า
เราก็ซื้อมา2
แล้วก็ เส้นโซบะ
โซบะก็ไปต้มแล้วก็ไปแช่น้ำเย็น
ใช่
แค่นั้นนะครับ
น้ำเย็น
แล้ววัตถุดิบนะครับก็มีต้นหอม
มีเป็นต้นหอมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกระเทียมปลาแห้ง
ปลาแห้งหรือผงดาชิก็ได้ที่เขาเรียกกัน
แล้วก็
หัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่นะครับชื่อภาษาไทยมันคือซอสปรุงรสน้ำจิ้มบะหมี่
อืม
ซูยุนะครับ
ที่จริงอะเขาทำให้มันกินได้แต่แรกแล้วแต่รสชาติมันจะไม่ค่อยเหมือนฮาจิบังไงเราจะทำแบบฮาจิบัง
มิรินนะครับเหล้าหวานญี่ปุ่น
เหล้าหวานญี่ปุ่นเออ
ทำเสร็จอันนี้แยกไว้ใส่มิกเซอร์ใส่น้ำแข็งโซดา
ไม่ใช่ ทำไมทำอาหาร
นี้นะครับคนอนะฮะโอเคครบแล้วอันนี้คือของที่ทำโซบะเย็นน้ำจิ้มน้ำซุปน้ำอะไรสักอย่างนะโอเคเราไปทำกันเลยฮะ ตอนนี้ก่อน
ครึ่งก้อนใช่ไหมใส่ทั้งก้อนไปเลย กระเทียม หัวเทียมต้นหอมญี่ปุ่น หัวหอมใหญ่
ต้นหอมหัวหอม
ปลาแห้งหมูปลาแห้ง
ปลาแห้งนี่ต้องใส่ไปเลยเหรออีกนะครับตามความชอบนะ
ตามความชอบเลย อ่ะใส่ประมาณสอง
เฮ้ยเยอะไปปะ
ไม่เป็นไร เพราะอยากได้เข้ม อ่ะ
เฮ้ยกลิ่นได้ว่ะ
จากนั้น
กลิ่นได้มากเลย
อ่ะ ประมาณนี้
อย่าใส่เยอะใช่ไหม
ไอ้อื่นดีวะ หาอยู่เด็ด
ใส่เพิ่มอีกนะครับ
ใส่เพิ่มไปอีกไป
เพื่อความเข้มข้นนะครับ
เข้มข้น
ต้มไปสักพักหนึ่ง ตั้งกระทะนะครับต้มเส้นโซบะ10 นาที นุ่มกำลังพอดี เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นไว้
นอกลายยากไว้ ตอนนี้ซุปที่เราเคี่ยวไว้นะก็ เสร็จแล้วแต่ว่ามันร้อนจัด นะครับมันเทแช่ตู้เย็นไว้นะฮะแช่ช่องฟรีซไว้เลยประมาณสัก10 นาที ก็เอามา ม้วน ม้วนยังไงให้มันสวยมันโอเคยังเย็นๆอยู่เลยนะเนี่ย ยังเย็นๆอยู่
โอ้โหเคี่ยวจนไม่มีน้ำมันเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วโซบะเย็น
มีเย็นโซบะเย็น
โซบะเย็น
นี่ ยังเย็นอยู่ยังเย็นอยู่
หรือ เรียกซารุโซบะ
ยังเย็นอยู่ แล้วก็น้ำซุป ก็เย็นนะครับมา คือมาลองชิมกันเลยนะว่าทานได้ไหมว่ากินได้ไหม
อ่า
แล้วก็
ทุยปะ
ใครมีใครชอบทานวาซาบิกับอันนี้ก็
หัวไชเท้าใส่สามารถใส่ไปในซุปเลย
โอเคครับ นี่คือพวกเนื้อ
<laughs> คีบยากคีบยาก <laughs> น่าจะบนดีๆ
หัวไชเท้าซะหน่อยวาซาบินิดนึง มา
อ่ะ
ดีอ่ะ
อืม นี่ถือว่าใช้ได้นะพี่ โอเคอยู่
เย็นดีนะเราน้ำซุปไปแช่เย็นมาก
เอาบ้างเหมือนฮาจิบังไหมไม่เหมือนนะ <laughs> อืม ดู
เส้นนุ่มมาก
อืม โอ้ยฉุน
ที่เราเคี้ยวๆกันนี่คือไอ้นี่นะ
ปลาแห้ง <laughs> เออมันมีเนื้อนะอร่อยนะโอเคเลยปกติมันไม่มีเนื้อมาให้นะ
ปลาแห้ง ใช่ทำเองไงยังไงก็ได้ไงครับ
<laughs>
ก็ ใครลองเอาสูตรนี้ไปลองทำดูได้นะครับ
อืม
ย้ำอีกทีว่ามิรินเนี่ยจริงๆถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าใส่ไปเพื่อลดความเค็มของ
ใช่ลดความเค็มของโชยุ
โชยุนะครับก็ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ลองทำตามนี้ดูกินได้แน่นอนนะครับแนะนำเอาน้ำซุปไปแช่เย็นด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเพิ่มความเย็นขึ้นมาอีกนะเพราะว่าเส้นมันอาจจะแบบไม่ได้เย็นมากเพราะว่ามันแบบออกมาเย็นแป๊บเดียวมันก็หายเย็นแล้วอะก็ไม่รู้ว่าเทคนิคมันจะต้องใช้ยังไงเหมือนกันนะทำให้เย็นแต่ว่าเอาน้ำซุปไปแช่เย็นด้วยก็ช่วยได้พอลองทำกินเองแล้วแม่งก็ไม่ได้ยากนะ
อืม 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 อืมใช่ ไม่ได้ยากง่ายมากฝากกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยแล้วติดตามเรา BoysTheWays กับ Boy Cooking
และสโลแกนนะครับอย่าลืมว่าถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้
ได้ คุณก็ทำได้
นะครับผมเพราะเราแม่งทำอาหารไม่เป็นเลยนะ
<laughs> ทำได้
เรามาลองทำให้ดูกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย หาอยู่เนี่ย